ให้สัมภาษณ์ยอมรับความเป็นจริงว่าตอนนี้ไม่มีเงินที่จะจ่ายท้องถิ่นต่างๆไม่มีเงินจะจ่ายผู้พิการนะผู้สูงอายุต่างๆทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะ แทนที่คุณจะยอมรับ ความผิดพลาดในการบริหารของคุณคุณประยุทธ์ คุณก็บอกว่าเอ้ยขอพี่น้องประชาชน อย่ามาต่อว่าผมเลยยังไงก็ช่วยสนับสนุนผลักดันให้คุณสามารถบริหารได้สิ่งที่ถูกต้อง สมองมึงบ้าหรือเปล่า นะครับสมองเป็นยังไง นะครับคนอย่างนี้เสือสมควรจะเป็นผู้นำประเทศ ผู้นำนะครับต้องมีความซื่อสัตย์เสียสละและกล้าหาญนะครับ ถามว่าคุณประยุทธ์มีไหม มีไหมสักตัวเนี่ยนะ ไม่มีเลย นะไม่มี ความซื่อสัตย์ก็ไม่มีเห็นข่าวทุจริตกันทั้งหมดตั้งตัวคุณรอบตัวคุณนั่นแหละจนท่านเขาจะต่อตรวจสอบลูกสาวคุณนะหรือออกกฎหมายมาไม่ยอมแถลงบัญชีทรัพย์สินนะ กล้าหาญหรือเปล่า คุณกล้าได้ไงคุณจะปืนไปจี้ผู้หญิงอะนะครับ ไม่ได้กล้าเลยนะ ผมนึกบอกว่าคุณไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำต่อไปหรอกนะเพราะฉะนั้นอย่าให้นักเรียนนักศึกษาเขาจะต้อง นะ วิพากษ์วิจารณ์เขาทำอะไรต่อไปมากกว่านี้เลยแค่นี้คุณก็ควรจะยอมรับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องมาขับไล่อย่างนี้หรอกครับ เมื่อข้อมูลมันประจักษ์ชัดอย่างนี้แล้วเขา เป็นไงครับ เขาลาออกแล้วนะครับ ไอ้นี่ยังไงก็อยู่ได้ยังไงก็นั่นจะไปเอาเคลื่อนย้ายกำลังเข้ามาทำไมกันอีก ผมไม่ได้สนใจคุณจะปฏิวัติไม่ปฏิวัติหรอกนะครับ แต่นั่นมันเป็นกองกำลัง นะทหารที่เงินเดือนภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งหลายทั้งปวงรถลามาช้างอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายที่พวกคุณขนเข้ามาเนี่ยมันภาษีประชาชนทั้งนั้น แล้วก็งบประชาชนไปจัดซื้อกันนะครับแทนที่จะเอางบไปดูแลพี่น้องประชาชน ทุกวันเนี่ยที่บอกไม่มีเงินจะจ่ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะก็เพราะการบริหารของคุณทั้งนั้นนะครับ ควรจะรับสภาพความเป็นจริงได้แล้วนะครับไม่งั้นจะไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาต เสริมนะฮะ
นะครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ สำหรับความคิดเห็นของผม พรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคเนี่ยครับ ก็เป็นได้รับการเลือกตั้งมาจาก พี่น้องประชาชนทั้งนั้นนะครับ ซึ่ง มันจะ ขัดข้องหรือไม่ตรงกับคุณประยุทธ์เพราะคุณประยุทธ์เนี่ย ไม่เคยเลือกตั้งถูกไหมฮะ มันยึดอำนาจไปยึดอำนาจมานะหรือจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยตัวเองก็ไม่เคยลงเลือกตั้งเลย เพราะฉะนั้นพื้นฐานตรงเนี้ย มันจึงแตกต่างกันระหว่างความคิดของพรรคร่วมฝ่ายค้านกับตัวคุณประยุทธ์ พรรคร่วมฝ่ายค้านในเมื่อมาจากพี่น้องประชาชนเราก็ยินดีให้พี่น้องประชาชนนะครับ แม้กระทั่งนิสิตนักศึกษาทั้งหลายทั้งปวง
เป็นเจ้าของคัมรี่รับข้อเสนอสุดพิเศษ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งดอกเบี้ยพิเศษ 1.89%พร้อมฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา
จะวิพากษ์วิจารณ์เราได้ ตรวจสอบเราได้นะครับ ถ้าเราไม่ดีนะครับเราก็น้อมรับนะครับที่จะไปปฏิบัติ แต่ถ้า ดีนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษาทั้งหลายเนี่ยก็จะสนับสนุนพวกเรานะฮะ แต่ในทำนองเดียวกันอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าคุณประยุทธ์เนี่ยไม่เคยมีจิตใจไม่เคยมีหัวใจเป็นประชาธิปไตยเลย ก็สังเกตจากการเข้ามานะเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยคสช.คุณก็ปล้นเข้ามาโกงเข้ามานะครับหรือแม้จะเลือกตั้งก็โกงอีกโกงด้วยรัฐธรรมนูญฉบับ 60 เนี่ยละนะครับ นะโกงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุณ จะยอมรับ ยอมฟังเหรอ สิ่งที่นักเรียนนักศึกษาหรือพี่น้องประชาชนจะ มาอภิปรายแสดงความคิดเห็นในวันที่ 19 นะที่จะถึงนี้ แน่นอนผมเชื่อเลยคุณ ไม่ยอมรับฟังเพราะอะไร เพราะข้อเท็จจริงทั้งหลาย6 ปี 7 ปีมันปรากฏชัดเจนแล้วว่าคุณ นะ มันล้มเหลวจากการบริหารอำนาจของคุณนะครับ เห็นไหมอย่างที่เป็นข่าว ไม่มีเงินเดือนจะจ่ายแล้วนะครับ นะไม่มีเงินเดือนที่จะไป จ่ายผู้พิการนะครับ ผู้เฒ่าทั้งหลายทั้งปวงไม่มีเงินจะไปจ่ายให้หน่วยให้ อบตอบจต่างๆท้องถิ่นต่างๆทั้งหลายทั้งปวงและอีกหน่อยนะครับ นะผมเชื่อว่า อาจจะไม่มีเงินเดือนจ่ายข้าราชการอีกก็ได้นะครับเพราะว่างบประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณตั้งงบเกินดุลทั้งหมด นะคุณต้องกู้มาทั้งหมด นะตอนนี้ก็เป็นหนี้เยอะแยะแล้วนะครับ นะ แล้วก็ปี 64เนี่ยนะ คุณก็ต้องกู้อีกอ่ะดูแล้วนะครับ จะเหลืออะไรนะครับแล้วคุณไม่ยอมรับสิ่งที่คุณทำไว้บ้างเหรอ คุณเองยังมาสัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์ยอมรับความเป็นจริงว่าตอนนี้ไม่มีเงินที่จะจ่ายท้องถิ่นต่างๆไม่มีเงินจะจ่ายผู้พิการนะผู้สูงอายุต่างๆทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะ แทนที่คุณจะยอมรับ ความผิดพลาดในการบริหารของคุณประยุทธ์ คุณก็บอกว่าเอ้ยขอพี่น้องประชาชน อย่ามาต่อว่าผมเลยยังไงก็ช่วยสนับสนุนผลักดันให้คุณสามารถบริหารได้สิ่งที่จะถูกต้อง สมองมึงบ้าหรือเปล่า นะครับสมองเป็นยังไง นะครับคนอย่างนี้เหรอสมควรจะเป็นผู้นำประเทศ ผู้นำนะครับต้องมีความซื่อสัตย์เสียสละและกล้าหาญนะครับ ถามว่าคุณประยุทธ์มีไหม มีไหมสักตัวเนี่ยนะ ไม่มีเลย นะไม่มี ความซื่อสัตย์ก็ไม่มีเห็นข่าวทุจริตกันทั้งหมดทั้งตัวคุณรอบตัวคุณนั่นแหละจนท่านเขาจะต่อตรวจสอบลูกสาวคุณนะหรือออกกฎหมายมาไม่ยอมแถลงบัญชีทรัพย์สินนะ กล้าหาญหรือเปล่า คุณกล้าได้ไงคุณเอาปืนไปจี้ผู้หญิงอะนะครับ ไม่ได้กล้าเลยนะ ผมนึกบอกว่าคุณไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำต่อไปหรอกนะเพราะฉะนั้นอย่าให้นักเรียนนักศึกษาเขาจะต้อง นะ วิพากษ์วิจารณ์เขาทำอะไรต่อไปมากกว่านี้เลยแค่นี้คุณก็ควรจะยอมรับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องมาขับไล่อย่างนี้หรอกครับ เมื่อข้อมูลมันประจักษ์ชัดอย่างนี้แล้วเขา เป็นไงครับ ก็ลาออกแล้วนะครับ ไอ้นี่ยังไงก็อยู่ด้านยังไงก็นั่นจะไปเอาเคลื่อนย้ายกำลังเข้ามาทำไมกันอีก ผมไม่ได้สนใจคุณจะปฏิวัติไม่ปฏิวัติหรอกนะครับ แต่นั่นมันเป็นกองกำลัง นะทหารที่เงินเดือนภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งหลายทั้งปวงรถปลามาช้างอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายที่พวกคุณขนเข้ามาเนี่ยมันภาษีประชาชนทั้งนั้น แล้วก็งบประชาชนไปจัดซื้อกันนะครับแทนที่จะเอางบไปดูแลพี่น้องประชาชน ทุกวันเนี่ยที่บอกไม่มีเงินจะจ่ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะก็เพราะการบริหารของคุณทั้งนั้นนะครับ ควรจะรับสภาพความเป็นจริงได้แล้วนะครับไม่งั้นจะไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาต